สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกนะครับ ในแนวทางของเลขเด่นบน ซึ่งจะเป็นแนวทางของชุด 3 ตัวโต๊ดนะครับ ซึ่งแนวทางนี้ผมก็ได้นำเสนอไปแล้วในงวดก่อนนะครับ ในแนวทางสูตร 3 ตัวมาตัวนะครับ โดยนำสูตรเด่นสูตร 3 ตัวมาตัว มาประกบจับเป็นชุด 3 ตัวโต๊ดให้นะครับ จุดประสงค์ของการนำเสนอก็เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และสลาก N3 ไม่สนับสนุนเว็บพนันอื่นใดที่ผิดกฎหมาย ในการนำเสนอมีได้ทั้งถูกทั้งผิด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับชมและการพิจารณาตัดสินใจนำไปเลือกหาซื้อสลากครับ จากแนวทางนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้นำเสนอไปนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าในผมนำเสนอไปมีอยู่ 6 สูตรนะครับ ก็ปรากฏว่ามีผิดอยู่ 2 สูตรนะครับ ซึ่งใน 2 สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมา อย่างน้อยก็ 6 7 8 งวดนะครับ ก็มาผิดในงวดที่ผ่านมา แต่สำหรับอีก 4 สูตรนี้นะครับ ก็เข้าอยู่ที่ 10 หน่วย และเข้าอยู่ที่หลักร้อยด้วยนะครับ ในสูตรนี้มาทั้ง 5 ทั้ง 6 สูตรนี้มาทั้ง 5 ทั้ง 6 สูตรนี้มา 3 นะครับ เมื่อเอาทุกสูตรมาเรียงนะครับ ปรากฏว่าสูตร 2 สูตรนี้ผิดนะครับ ก็เข้าอยู่แค่ชุด 2 ตัวนะครับ 6 กับ 3 แต่เข้าที่หลักร้อยนะครับ ในสูตรนี้เข้าทั้งหลักร้อยและหลักสิบ สูตรนี้เข้าแค่หลักหน่วยนะครับ คือ 2 สูตรข้างล่าง เมื่อจับเป็นชุด 3 ตัวโต๊ดให้นะครับ ก็ปรากฏว่ามันจะไม่มีเลข 5 เพราะสูตรมันควรจะมาแค่เพียงตัวเดียวนะครับ แต่มันมาถึง 2 ตัวนั้นในชุดที่ผมจับไปให้เป็นกลุ่มแถว 8 นะครับ กลุ่มแถว 9 กลุ่มแถว 0 ซึ่งแบ่งเป็น3แถว ก็ไม่มี 5 6 3 นะครับ มี 8 6 3 9 6 3 0 6 3 นะครับ ก็เลยทำให้พลาดโอกาสในชุด 3 ตัวโต๊ดไปนะครับ ดังนั้นในงวดใหม่นี้ผมก็จะเอาแนวทางนี้มาอีกนะครับ โดยจะปรับสูตรนะครับ จะยืนอยู่ที่สูตรเด่น 4 สูตรนี้นะครับ ก็ยังจะใช้อยู่ ใน 2 สูตรนี้ผมก็จะเลือกมาใช้อยู่สูตรหนึ่งนะครับ เพราะว่าแนวทางแล้วมันก็ยังเดินต่อเนื่องมานะครับ ก็จะเหลือไว้สูตรหนึ่ง เพราะอีกสูตรหนึ่งก็ใกล้เคียงกับสูตรที่ไม่ผิดในงวดที่แล้วนะครับ นี่คือของงวดใหม่นะครับ ใน4สูตรนี้คือ4สูตร ในงวดที่แล้วที่ไม่ผิดนะครับ ซึ่งในงวดนี้ ในงวดที่แล้วมันก็ได้เลขที่เหมือนกันนะครับ2สูตร2สูตรแต่งวดนี้ จะมีไม่เหมือนกันนะครับ อย่างสูตรนี้นะครับก็คือสูตรที่งวดที่แล้วได้4 5 6นะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบล่างนะครับ หลักแสนก็คือ7นะครับ หลักหมื่นก็คือ5หลักสิบล่างก็คือ3นะครับบวกกันได้15เอา5นับไป3ตำแหน่ง5 6 7นะครับ สูตรนี้ก็หวังว่าในงวดนี้จะเดินต่อมีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ในสูตรนี้นะครับก็คือสูตร นี้นะครับงวดที่แล้วได้1 2 3นะครับ เข้าที่3งวดนี้ได้8 9 0ถ้าหลักแสนบวกหลักหน่วยล่างบวก9คงที่นะครับหลักแสนคือ7หลักหน่วยล่างคือ2บวก9คงที่นะครับ ได้18เอา8นับไป3ตำแหน่ง8 9 0นะครับสูตรนี้เดินต่อจะมาอยู่1ตัว นะครับ ในสูตรนี้นะครับ ในงวดที่แล้วคือสูตรนี้นะครับได้4 5 6เข้าอยู่ที่ หลักร้อยคือ5เข้าอยู่ที่หลัก10คือ6นะครับ งวดนี้จะได้901นะครับ วิธีคิดคือใช้หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วย1คงที่นะครับ หลักหน่วยบนก็คือ3หลัก10บนก็ หลัก10ล่างก็คือ3หลักหน่วยล่างก็คือ2 3บวก3บวก2บวก1คงที่นะครับ3บวก3ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9ก็จะได้901นะครับ ใน901นี้สูตรนี้ควรจะมีมาอยู่1ตัวนะครับก็จะเห็นว่าชนกับสูตรนี้อยู่ที่9กับ0นะครับ ในสูตรนี้ในงวดที่แล้วก็ได้1 2 3เข้าอยู่ที่3นะครับ ในงวดนี้ได้901ชนกับสูตรนี้ นะครับ วิธีคิดคือใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนบวก9คงที่นะครับหลักพันคือ7หลักหน่วยบนคือ3บวก9คงที่ ได้19ก็คือ901 2สูตรนี้ชนกัน นะครับ ดังนั้นมันควรจะมีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับถ้าหากชนกัน3สูตรก็จะเด่นที่9กับ0 9กับ0ตัวรองก็คือ1นะครับเอามาจับกับ5 6 7นะครับ สูตรนี้ในงวดที่แล้วผิด นะครับได้890 สูตรนี้ก็ได้890นะครับแต่ผมจะงดสูตรนี้ นะครับผมจะ เอาสูตรนี้มาใช้ในงวดนี้นะครับ เพราะว่ามันก็เดินมา8-9 งวดนะครับไม่มีผิดนะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่ผิดซ้ำนะครับ ก็ลองเอามาพิจารณาดูนะครับ เป็นตัวรองตัวกันไว้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะให้เป็นตัวรองตัวกันนะครับไม่ใช่เป็นตัวเด่นนะครับ เพราะแนวทางแล้วโอกาสที่มันจะมานะครับก็ดูมีน้อยเหมือนกันนะครับ แต่เอามาเผื่อว่า หากใน4สูตรนี้มันพลาดนะครับสูตรนี้จะเป็นตัว เอามาแทนนะครับ วิธีคิดก็ใช้หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับหลักร้อยบนก็คือ5บวกกัน2ครั้งบวกด้วย2คงที่ ได้12ก็คือ2 3 4นะครับดังนั้นเราจะเอาสูตรนะครับทั้ง5สูตรนี้นะครับ มาวางเรียงเพื่อจับเป็นชุด3ตัวโต๊ดให้นะครับ ดังนั้นกลุ่มผมก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มโดยผมจะยึดตัวนี้ นะครับ คือ5 6 7ครับเอา5 6 7เป็นตัววาง นะครับ เมื่องวดที่แล้วผมวาง890แต่ปรากฏว่ามันไม่มานะครับ ตรงนี้ผมจะวาง5 6 7นะครับแถว5แถว6แถว7ดังนั้นหากท่านจะเล่นนะครับให้ท่านพิจารณาดูก่อนว่าใน3ตัวนี้ ตัวไหนจะมานะครับ ท่านก็มาเลือกเฉพาะแถวที่ เป็นเลข5เลข6เลข7นะครับ ดังนั้นก็เมื่อได้คิดว่าแถวไหนจะมาท่านก็มาพิจารณาในแต่ละคู่ละชุดในแถวนะครับว่าน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ โดยจะประกบด้วย8 9 0 9 0 1 2 3 4ใน3สูตรนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นนะครับ901นะครับ เพราะว่า9กับ0 9กับ0 9กับ0 1 1สำหรับ8นี่เป็นตัวบ๊วย นะครับผมวางไว้ตรงนี้เป็นแถวบ๊วยเลย นะครับแถวบ๊วย สำหรับ0กับ1นะครับก็คิดว่าถ้าหากมันมาด้วยกันนะครับมันก็จะเป็นชุดนี้ นะครับมี5มี6มี7นะครับ ส่วน2 3 4ผมจะมาวางไว้นะครับมาตรงนี้นะครับเป็นตัวรองตัวกัน นะครับเป็นตัวรองตัวกัน ชุดที่เด่นนะครับก็จะมี591ผมให้9เป็นเลขเด่นเพราะมันชนกัน1สูตร2สูตร3สูตร นะครับ ตัวรองมาคือเลข0ชนกันอยู่3สูตรนะครับ โอกาสที่ 9 กับ 0 จะมาด้วยกันก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าหากเรามาเทียบในแนวทางใน ชุด เด่นครับ ที่ผมวางไว้ให้เป็นสูตรคู่คี่นะครับในคลิปแรกนะครับ ถ้าหากในแนวทาง 10 หน่วยแล้วมันจะไม่มีเลขคู่เลย นะครับ จะไม่มีเลขคู่เลยมีแต่เลขคี่ชนกับเลขคี่ เพราะผมก็ยังเชื่อว่าในสูตรนี้สำหรับปี 68 นะครับคือผมตั้งต้นปี 68 มันเข้ามานะครับ5 งวดนะครับยังไม่มีผิดตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกรามานะครับ ก็จับเข้ามาเป็นชุด2ตัว บนนะครับในงวดนี้มันได้คี่กับคี่คือ 13579 13579 ถ้าหากเรามามองในแนวทางชุด2ตัวนะครับ ชุดที่จะเด่นก็จะเป็นชุดแถวนี้ นะครับ ชุด591นะครับ591 691 791ครับจะเป็นแถวเด่น ชุดที่รองลงมานะครับก็จะเป็น593นะครับ ถ้าหากเลข3ในงวดนี้จะมาอีกครั้งหนึ่งที่หลัก หน่วยนะครับ แต่ผมวางไว้ให้นี้เป็นชุดโต๊ดนะครับเพียงแต่ผมประมาณว่าในงวดนี้นะครับ อย่างน้อยมันต้องมีเลขคี่อยู่2ตัวนะครับ ในกลุ่มนี้ จะต้องมีเลขคี่ติดมาอยู่2ตัวนะครับ เพราะว่าหลัก10หลักหน่วยมันเป็นเลขคี่ นะครับ ถ้าหลักร้อยมันจะมาได้ก็จะมาที่เป็นเลขคู่ก็จะมีเลขคู่อยู่1ตัวและมีเลขคี่อยู่2ตัว ในท้าย3ตัวบน นะครับ นั้นในกลุ่มที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ชุดที่เป็นเลขคี่ มีอยู่2ตัวจะเป็นชุดที่เด่น นะครับ ในแนวทางนี้นะครับ ซึ่งผมจะทำเครื่องหมายไว้ให้นะครับชุดที่เป็นเลขคี่อยู่2ตัว จะเป็นชุดที่เด่นในงวดนี้นะครับ594นะครับ แต่เลข4งวดนี้กำลังอ่อนนะครับ โอ้โทษตัวนี้ผิดไป นะครับ5ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ครับคี่คี่ คี่คี่ คี่คู่ นะครับ มีชุดนี้ผิดนะครับ ชุดนี้ผิดเดี๋ยวผมแก้ว694งั้นในชุดที่เป็นผมระบายสีไว้ให้นะครับ จะเป็นคี่คี่คู่ นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าในงวดนี้นะครับ หลักสิบหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่ถ้าหากเลขคู่มันจะมาได้นะครับ มันมาได้ที่หลักร้อยอย่างเดียว นะครับ ดังนั้นในชุด3ตัวที่ผมจับมาไว้ให้นี้คือแถว5นะครับ แถวที่เป็นกลุ่มเลข5เอามาจับกับ ใน3สูตรนี้นะครับก็จะมี591 590 592 593อันนี้เป็นคี่คี่คี่นะครับ594คี่คี่คู่นะครับ อันนี้คี่คู่คู่โอกาสก็จะน้อยนะครับ581คี่คู่คี่อันนี้มีโอกาสอยู่นะครับ501นะครับมีโอกาสอยู่เพราะมีคี่อยู่2ตัวนะครับ ในแถว6นะครับก็จะมี691เพราะมีคี่อยู่2ตัวแต่ตัวนี้มีเลขคี่อยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้มีเลขคี่อยู่ตัวเดียว ตัวนี้มีเลขคี่อยู่2ตัวคือ693นะครับ694นี่มีเลขคี่อยู่ตัวเดียวผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นเลขคู่หมด ตัวนี้มีเลขคี่อยู่ตัวเดียวตัวนี้มีเลขคี่อยู่ตัวเดียวนะครับ791นี่มีเลขคี่อยู่3ตัวก็มีลุ้นอยู่นะครับ นี่มีเลขคี่อยู่2ตัวคือ790 792มีเลขคี่อยู่2ตัว793มีเลขคี่อยู่3ตัว794มีเลขคี่อยู่2ตัว780มีอยู่ตัวเดียว781มีอยู่2ตัว701มีอยู่2ตัวนะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมดึงออกมาไว้ทั้งหมดนี้นะครับถ้าหากว่าแนวทางของ ในงวดนี้นะครับเด่นหลักสิบก็จะเป็นเลขคี่เด่นหลักหน่วยก็จะเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าหากจับมาเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ก็จะอยู่ในชุดที่ผมเน้นสีให้จะเป็นชุดที่เด่น ในแต่ละแถวนะครับ ถ้าหากท่านคิดว่าเลข 5 จะมางวดนี้นะครับให้ท่านมามอง เฉพาะในชุดที่ ผมเน้นสีให้จะเป็นชุดเด่น นะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีเลขคี่อยู่2ตัว นะครับ หรืออาจจะมีเลขคี่อยู่3ตัวอย่างชุดนี้นะครับหรืออย่างชุดนี้ นะครับมีเลขคี่อยู่3ตัวเลขคู่ควรจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นในชุดไหนถ้าหากมีเลขคู่ถึง2ตัวโอกาสที่จะมา มีน้อยนะครับ แถว6ก็จะมี691 693นะครับก็จะมีอยู่แค่2ชุดนี้นะครับที่น่าจะเด่น แถว7นี่อาจจะดูเยอะพอๆ5นะครับเพราะมีเลขคี่อยู่2ตัวถึง3ตัวนี้มี791 790มีคี่2ตัว792มีคี่อยู่2ตัว793มีคี่อยู่3ตัว794มีคี่อยู่2ตัว781มีคี่อยู่2ตัว701มีคี่อยู่2ตัว ดังนั้นในชุดตามสูตรนี้นะครับถ้าหากว่าในงวดนี้นะครับที่ผมนำเลือกออกมานะครับและสูตรไม่มีผิด เมื่อจับเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ3ตัวโต๊ด หากจะเล่น3ตัวตรงท่านก็ ให้พิจารณาคู่ไหนแล้วก็จับไปวางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ชุดเด่นก็ยังน้อยจะต้องมีเลขคี่อยู่2ตัว ในชุด3ตัวโต๊ดนะครับน่าจะมีเลขคี่อยู่2ตัวโดยมีเลขคู่อยู่ตัวเดียว นะครับ ชุดที่เด่นที่ผมจะเน้นให้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้ว ชุดนี้ ผมเน้นให้มันไม่มานะครับโดยเฉพาะ691มันน่าจะมาในงวดนี้นะครับ ดังนั้นในแนวทางงวดนี้นะครับชุดที่เด่นนะครับผมจะให้น้ำหนักอยู่ตรงนี้ นะครับ7นี่เป็นตัวรองสุดนะครับ เพราะว่า5กับ6มันเป็นของเดิมนะครับ ของเดิมออก563นะครับ ไม่ต้องมีติดมาในงวดนี้อยู่1ตัวนะครับ เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นมันออก894 ของเดิมไม่ติดมาสักตัวนะครับ894แล้วก็มาออก563ของเดิมจะไม่ ตามมาแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นในงวดนี้ของเดิมจะต้อง มีติดมาอยู่1ตัวคือ5นะครับ5กับ6ณตรงนี้นะครับ5กับ6ณตรงนี้แต่ถ้า5กับ6ไม่มาเลข7จะมาก็จะเป็นแถวนี้นะครับ ดังนั้นชุดเด่นนะครับก็จะมีอยู่2ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดรอง นะครับในแนวทาง ชุดนี้มีคี่อยู่3ตัวชุดนี้มีคี่อยู่2ตัว นี่มีคี่อยู่3ตัว นะครับ สำหรับชุดอื่นนะครับผมก็จะให้เป็นชุดรองไปเฉพาะในชุดที่ นะครับ ระบายสีไว้ให้นะครับส่วนที่ผมไม่ได้ระบายสีคือชุดที่ โอกาสที่จะมาแค่ 50-50 นะครับ เพราะผมยังมั่นใจว่าในแนวทางของเด่น10หน่วยมันต้องมีเลขคี่กับเลขคี่มาจับคู่กัน ฉะนั้นหลักร้อยนะครับมันก็จะมีมาอยู่1ตัวไม่เลขคู่ก็เลขคี่นะครับ ดังนั้นในชุด3ตัวโต๊ดนะครับมันควรจะมีเลขคี่อยู่2ตัว นะครับณตรงนี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาแต่ละแถวให้ท่านมองแต่ละแถวนะครับเพียงแต่ ถ้าหากมองทั้งหมดนี้ก็ดูว่าเยอะแต่ให้ท่านตัดสินใจอันดับแรกคือ5 6 7ใน3ตัวนี้ นะครับ คิดว่าตัวไหนจะมา เพราะผมคิดว่าใน5 6 7ใน3ตัวนี้จะต้องมาอยู่1ตัวโดยเฉพาะ5กับ6เพราะเป็นของเดิมอยู่ นะครับออก5 6 3นะครับอย่างน้อยมันต้องติดมาอยู่1ตัว นะครับเพราะงวดก่อนหน้านั้นออก8 9 4มันไม่มีของเดิมติดมานะครับ ดังนั้นงวดนี้มันจะมีของเดิมติดมาอยู่1ตัว ดังนั้นแถว5กับแถว6 2แถวนี้จะเด่น แถว7นี่จะเป็นแถวรอง นะครับ ถ้าหากชุดเด่นก็จะมี2ชุดนี้ นะครับชุดนี้เป็นชุดรอง ส่วนชุดอื่นในแต่ละแถวนะครับก็ให้ดูที่ผมระบายสีไว้ให้นะครับสำหรับแถว6ก็จะมีอยู่แค่2ชุดเองที่มีลุ้น นะครับคือ2ชุดนี้ แต่แถว5นี่จะดูเยอะหน่อย นะครับ แถว ดูเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าจะเด่นก็คือชุดที่เป็นเลข9นะครับ ชุดที่เป็นเลข9ดังนั้นในชุด3ตัวตรงนี้นะครับ ลองเอาไปคัดพิจารณาดูนะครับ ที่ผมวางไว้ให้นี้จะอยู่ในแนวทาง ไม่มาครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับซึ่งผมยังไม่ได้นำเสนอให้นะครับ เอาเป็นว่า ในงวดนี้นะครับในกลุ่มที่ไม่มาชุด3ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ จะได้ หลักแสนคือ7นะครับ หลักแสนงวดนี้คือ7บวกหลักแสนงวดที่แล้วคือ8 7บวก8ได้15ก็จะเป็น5 6 7 8 9นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ0 1 2 3 4 ในชุด 3 ตัวโต๊ด <coughs> หรือ 3 ตัวตรง จะไม่มีเลขมาครบ 3 ตัวอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ ยกเว้นถ้าหากมันออกเบิ้ลออกหาบ นะครับ ถ้าออกเบิ้ลออกหาบในแนวทางนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นในงวดนี้นะครับ 5 6 7 8 9 ใน 5 ตัวนี้ จะมาได้แค่ 2 ตัว หรือ 1 ตัว นะครับ เอามาประกบกับกลุ่มนี้ ซึ่งจะมาได้แค่ 2 ตัวหรือ 1 ตัว จะไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาครบทั้ง 3 ตัว ที่ผมจับหน้าตรงนี้นะครับ อย่าง 591 นะครับ มี 5 มี 9 มี 1 อยู่ณตรงนี้ก็ถือว่าผ่าน 590 มี 5 มี 9 มี 0 ถือว่าผ่าน 592 มี 5 มี 9 มี 2 ก็ถือว่าผ่าน 593 มี 5 มี 9 มี 3 ก็ถือว่าผ่าน 594 มี 5 มี 9 มี 4 ก็ถือว่าผ่านนะครับ 580 มี 5 มี 8 มี 0 ก็ถือว่าผ่าน 581 มี 5 มี 8 มี 1 ก็ถือว่าผ่าน 501 มี 5 มี 0 มี 1 ก็ถือว่าผ่านนะครับ 691 6 691 นะครับ ถือว่าผ่าน 690 นะครับ 690 ก็ถือว่าผ่าน 692 นะครับ ก็ถือว่าผ่าน 693 ก็ถือว่าผ่าน 694 ก็ถือว่าผ่าน 680 ก็ถือว่าผ่าน 681 ก็ถือว่าผ่าน 601 ก็ถือว่าผ่าน อยู่ในกลุ่มนี้ 2 ตัว อยู่ในกลุ่มนี้แค่ตัวเดียว ก็ถือว่าผ่านนะครับ อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ ที่มีโอกาสที่จะมีลุ้นนะครับ 791 นะครับ ถือว่าผ่าน 790 นะครับ 792 นะครับ 793 794 780 781 701 นะครับดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้ ทั้งหมดนี้ อยู่ในกฎเกณฑ์นี้นะครับ ที่โอกาสที่จะ ไม่มีชุดไหนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ดังนั้นมันมีลุ้นนะครับ มันมีชุดที่มาจากกลุ่มนี้ 2 ตัว กลุ่มนี้ 1 ตัว และมาจากกลุ่มนี้ 2 ตัว มาจากกลุ่มนี้ 1 ตัว ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ จะไม่มี ชุดไหนที่มาตกอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ ดังนั้นในชุด 3 ตัวโต๊ดนะตรงนี้ให้ท่านเอาไปพิจารณานะครับ อันดับแรกให้ท่านพิจารณาก่อนว่าเลข 5 จะมาไหม ถ้าหากท่านคิดว่าเลข 5 ไม่น่าจะมาในงวดนี้ให้ท่านมามองแถว 6 นะครับ แถว 6 ก็จะเด่นอยู่แค่ 2 ชุดตามแนวทางที่ผม แต่ท่านก็ต้องพิจารณาในชุดอื่นด้วยนะครับเผื่อว่า ในแนวทางที่ผมเน้นให้มันอาจจะผิด อาจจะออกในชุดแนวทางอื่นนะครับ ก็ กลุ่ม7นะครับแถวนี้นะครับ7นี่ก็เยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องมาพิจารณาเลือกเอานะครับถ้าหากจะเล่นตรงท่านก็เอาไปวางหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยอีกทีนะครับ ก็หวังว่าคงจะพอที่จะเข้าใจนะครับสำหรับแนวทางนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วมันพลาดเพียงแค่ สูตรเดียว2สูตรนะครับ แต่อีก2ตัวมันถูกนะครับ มันพลาดไปที่ว่าตรงสูตรนี้มันมาถึง2ตัว นะครับสูตรนี้มันมาถึง2ตัวมันไม่มาแค่ตัวเดียว ถ้าหากมันมาแค่ตัวเดียวนะครับใน3ชุดเนี้ย โอกาสถูกศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางนี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า ถ้าหากจะให้เหลือน้อยชุดลงก็เอา แต้มดับแต้มเด่น3ตัวบนนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้ว รู้สึกจะไม่มีผิดนะครับ ก็สามารถดับอยู่ นะครับ ก็จะเอามาตัดอีกทีนะครับมาคัดณตรงนี้อีกทีทั้งหมดนี้นะครับ แต่ชุดเด่นณเวลานี้ผมให้อยู่3ชุดนี้เพราะคิดว่า91เนี่ย ซึ่งในงวดที่แล้วผมให้เป็นชุดเด่น เด่น91รอง92มันหลบนะครับ มันหลบมาออก63ลองดูว่างวดนี้นะครับซึ่งมันจะอยู่ในแนวทางของ อยู่ในแนวทางของ เด่นหลัก10เด่นหลักหน่วยนะครับ9119นะครับณตรงนี้ น่าจะมีลุ้น นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางนี้ครับก็แคบไป นะครับตัวที่ผมเน้นสีคือตัวที่ มีเลขคี่อยู่ถึง2ตัวมีเลขคู่อยู่ตัวเดียวและมีเลขคี่ครบ3ตัวนะครับ เป็นตัวที่มีลุ้นตามแนวทางของเด่นหลัก10และเด่นหลักหน่วยซึ่งเป็นเลขคี่ทั้งคู่ นะครับ ส่วนชุดที่มีเลขคู่ถึง2ตัว โอกาสก็มีน้อยลงนะครับคือตัวที่ผมไม่ได้ระบายสี นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทาง มาครบ3ตัวโต๊ดใน5สูตรนะครับซึ่งจับออกมาในแต่ละสูตร โดยแบ่งออกเป็น3แถว แถวเลข5แถวเลข6แถวเลข7นะครับ ให้ท่านพิจารณาเฉพาะชุดเด่น ในแต่ละตัวใน3ตัวนี้ว่าตัวไหนที่น่าจะมาให้ท่านมาเลือกเฉพาะในแต่ละแถวนะครับ ก็จะได้น้อยชุดลง ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปรบกวนเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ